สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Saowanee Pota ระบบสารสนเทศ สี่จุดสองจุดสอง เลขที่ สิบหก ค่ะ และนางสาวศศิวิมลคำใส ระบบสารสนเทศ สี่จุดสองจุดสอง เลขที่ สิบห้า ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปการสร้างตารางและการเชื่อมความสัมพันธ์นะคะ อันดับแรกจะทำการเปิดโปรแกรม Microsoft Office Access สองพันเจ็ด ขึ้นมาค่ะ และนี่คือหน้าจอของโปรแกรม Microsoft Office Access สองพันเจ็ด นะคะ ขั้นแรกทำการเลือกฐานข้อมูลเปล่าก่อนค่ะ แล้วทำการเปลี่ยนชื่อฐานข้อมูลให้เป็นระบบยืมคืนหนังสือค่ะ แล้วคลิกสร้างค่ะ ก็จะได้หน้าจอออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะสร้างตาราง Category Info ขึ้นมานะคะ การสร้างตาราง อันดับแรกจะทำการเปลี่ยนมุมมองให้เป็นมุมมองออกแบบก่อนนะคะ จะแสดงหน้าต่างบันทึกเป็นขึ้นมาค่ะ เปลี่ยนชื่อตารางเป็น Category Info ค่ะ แล้วคลิกตกลง หลังจากนั้นทำการกรอกข้อมูลในชื่อเขตข้อมูลและชนิดข้อมูลนะคะ ในที่นี้จะมี Category ไอ ดี ชนิดข้อมูลเป็น Auto Number และ Category Name ชนิดข้อมูลเป็น Text ค่ะ เมื่อทำการใส่ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ตาราง Category Info ค่ะ ต่อไปเราก็จะทำการสร้างตารางใหม่ขึ้นมา โดยคลิกที่สร้างเลือกตาราง เราก็จะได้ตารางเปล่าขึ้นมาอีกหนึ่งตารางค่ะ และนี่ก็คือตารางที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีทั้งหมดสิบตารางค่ะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์นะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องทำการปิดตารางทั้งหมดก่อนนะคะ ในการเชื่อมความสัมพันธ์ เราจะคลิกที่เครื่องมือฐานข้อมูล และเลือกความสัมพันธ์ค่ะ เราจะเลือกแสดงตาราง ที่เราต้องการเชื่อมความสัมพันธ์ค่ะ ในที่นี้เราจะเลือก ทุกทั้งหมดสิบตารางเลยนะคะ คลิกเพิ่มค่ะ และทำการปิดค่ะ ก็จะได้ตารางขึ้นมาแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการจัดตารางเพื่อให้ง่ายต่อการเชื่อมความสัมพันธ์ค่ะ ค่ะ ในลำดับแรกเราจะทำการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่าง Category ไอ ดี ของตาราง Category Info กับ Category ไอ ดี ในตารางของ Book Info ค่ะ โดยเราจะคลิกที่ Category ไอ ดี ในตาราง Category Info ค้างไว้ และไปปล่อยที่ Category ไอ ดี ของตาราง Book Info ค่ะ จะแสดงหน้าต่างการแก้ไขความสัมพันธ์ขึ้นมานะคะ เราจะทำการติ๊กทั้งหมดทั้งสามช่องเลยค่ะ ชื่อ ของตารางแรกกับตารางที่สองจะต้องตรงกันนะคะ เมื่อติ๊กเสร็จแล้วทำการคลิกสร้างค่ะ เราก็จะได้เส้นความสัมพันธ์ขึ้นมาค่ะ ทำแบบนี้ ทั้งสิบตารางเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราทำการเชื่อมความสัมพันธ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอการสร้างตารางและการเชื่อมความสัมพันธ์ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ